วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ไม่ใช่กำลัง
เอ็มตักหมวกเหรอ ทำไมกลับก่อนอ่ะมีงาน
ฉันรู้สึกว่าไม่ถ้าไม่ออกอะมันจะตึงไปออกบอกไม่ถูกมันเหมือนพอออกบ่อยๆแล้วมันต้องออกมันไม่
มันไม่กระฉับกระเฉง
เออถึงอาจจะไม่ได้เล่นมากนะแต่อย่างน้อยมันก็ออกมาได้
ได้เหงื่อ
เออ ก็เลยเออเออว่าเขาเขากลับไปทำงาน
บอกแล้วงานเยอะให้โยนมา
โยนไป สองแล้วเนี่ย เรื่องหนึ่งแต่สามก็ทำอยู่ตอนนี้ แต่คือมันพูดยังไงอ่ะมันก็ต้องเห็นเราเราก็ต้องเลี้ยงคนในสตูใช่ไหมแล้วพอมันเหลือเยอะพอมันเหลือแบบ
ใช่เข้าใจ รับสมัครคนงานไหมเอาสามไปสมัครเป็นพนักงานออฟฟิศเลยดิ
ไม่ยัง
ยัง
ให้สามจบเป็นฟรีแลนซ์อยู่ตอนเนี้ย เออน้องไม่คือคือไม่ปล่อยให้น้องไม่ปล่อยให้น้องเขาว่า
มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าอยู่ว่างบ้าง แล้วถ้าเป็นฟรีแลนซ์อย่างนี้มันสามารถทำประกันสังคมได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ทำได้ดิทำนี่ไงสี่ศูนย์ใช่
ทำแบบส่งตัวเองใช่ปะ แต่มันก็ไม่ได้สวัสดิการอะไรเท่ากับ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันไปเลย
ก็ได้หาฟันได้ปะ
ได้
เอ้าเหรอ
ใช่
สี่สูตรใช้อะไรมั่งวะ
ใช่แค่คืออย่างนี้เราบอกว่าเราเป็นพนักงานฟรีแลนซ์
อืม
เราต้องการทำอ่าเรา
อย่างนี้ต้องไปยื่นที่ประกันสังคมบ้านหรือยื่นออนไลน์
ถูกต้อง ยื่นประกันสังคมต้องยื่นสมัครที่ประกันสังคม
แล้วเราเอาแล้วเราจะ
จากนั้นลงก่อน
แจ้งรายได้ยังไงอ่ะ
อ่าเขาจะถามว่ารายได้ประมาณกี่บาทรายได้ของเราประมาณกี่บาทสมมติรายได้ตอนนี้ประกันสังคมตอนที่หมื่นห้า
อ่า
หมื่นห้าต้องจ่ายถ้ารู้สึกว่าสี่ศูนย์จ่ายเท่าไหร่ไม่รู้มันเท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ดร้อยป่ะสี่ร้อยสี่
ไม่แน่ใจว่าสี่ศูนย์มันเจ็ดร้อยห้าสิบไม่ได้เหมือนกันหรอถ้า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 เป็นสามเก้าที่เป็นพนักงานบริษัทเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบ
แต่คนละครึ่ง
นายจ้างแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบรายได้
อ๋อไอ้ถ้าสี่ศูนย์นะประกันตัวเองอะเท่าไหร่ก็ได้
สี่ร้อยค่ะ
เท่าไหร่ก็ได้
มันเหมือนมันจะถามมันจะถามว่าเรามีรายได้ประมาณเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วมันจะคำนวณจากรายได้ให้
อ๋อแล้วให้เราจ่ายตามคำนวณรายได้
แต่ข้อข้อดีก็คือถ้าเราจ่ายเราเราจ่ายเยอะสุดท้ายพอเราแก่เราก็จะได้เบี้ยคืนเยอะ
เราก็จะได้เงินเยอะ
ก็เขาประกันตนเองแล้วก็อ่าตอนนี้คือจ้างด้วยความที่ว่าห้องที่ที่บ้านที่ไม่พอ รอจนกว่าจะหาซื้อที่ใหม่หรือว่ารายได้ถึงจะหาเพิ่มตอนนี้สามเองก็ถึงแค่สามตรวจเรื่องของเรื่องตลอดก็คือส่งให้น้องตรวจ
ไม่งั้นมันแบบ
ไม่มีงานใช่ไหม แต่คือยาดีใช้ได้เลยแหละ
ต้องเลือกโรงพยาบาลอะ
เหมือน
ให้มันประกัน
โรงพยาบาลเขาเหมือนเขาจะมีหนังสือมาให้ครับว่า
ให้เลือกใกล้
ให้เลือกโรงพยาบาลไหนบ้าง
ใกล้เราปะ
รู้สึกว่าถ้าบ้านก็น่าจะได้ราชพัฒน์
ได้ไหมคะ
เราก็เลือกเกษมราษฎร์
ส่วนมากก็เต็ม
ไม่แต่ว่าถ้ามันเต็มมันก็ได้โรงพยาบาล
ส่วนตัวส่วนตัวเชียร์นะส่วนตัวผมเชียร์นะของเราอ่ะการประประอ่าคือประสบการณ์ส่วนตัวกับการเสียบ้านแค่แค่นี้นะ แต่ทุกวันนี้เกษตรได้จากสูงอยู่
อยากให้มันมีหลักประกันอะไรให้สาม
ถ้าประกันสังคมก็ยังดีจ่ายเดือนไม่กี่บาทอย่างน้อยเนี่ยอ่ะไอ้เนี่ยเป็นโรคความดันทุกวันนี้หมอให้ยาแพงมากไม่ถึงสักบาทด้วยแล้ว
ดันสูงเหรอ
ใช่ ใช่ยังหาสาเหตุไม่เจอเลย ทุกอย่างปกติหมด
ก็ต้องกินยาตลอดเลยดิ
ใช่ แล้วยาแพงมากบอกว่ายาแพง
ใช่เม็ดละประมาณสี่สิบห้าสิบป่ะ
ไม่รู้เอาใช่หมอบอกว่าค่าใช้จ่ายคือแพงมาก
ใช่ใช่
ทุกนี้รักษาฟรีมาสามปีแล้ว
ไม่เป็นไร
ใช่ แต่ว่าแค่ อาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนประกันชีวิตที่เราจ่ายแพงๆมันต้องไปทั้งวันไปโรงพยาบาลทั้งวันรับได้ไหมพอรับได้ก็ชิล
ก็ไม่ซีเรียสเพราะเราก็ไม่ได้ป่วยบ่อยขนาดนั้นเอาเกือบจะหัวสองแล้วน่ะ
ใช่ อย่างน้อยเก็บไว้ทำฟันปีละไม่กี่บาทก็ยังดี
แล้วเอกสารที่เราต้องใช้มันมีอะไร
สำเนาบัตรประชาชนใบเดียว กับอาจจะเขาอาจจะขอสลิปอ่าสมุดบัญชีด้วยมั้งหรืออะไรไม่รู้อะแต่ที่รู้แน่ๆตอนที่สมัครให้กับลูกน้องอะ
ก็เป็นฟรีแลนซ์เหรอ
สำหรับประชาชนใช่สมัครพนักงานประจำ คือตอนนี้มีพนักงานประจำคนหนึ่งฟรีแลนซ์คนหนึ่งฟรีแลนซ์เนี่ยให้น้องมาสมัครส่วนตัวไปเอ้ยมาให้น้องสมัครส่วนประกันตัวเองไปเออส่วนประจำก็ดูที่เหลือ แต่ก็ไอคนที่มีฟรีแลนซ์ก็ให้เงินเดือนมันนะให้เงินเดือนมันเพราะว่าจะคิดเป็นรายวันก็เสียก็สงสารมันอะถ้าเกิดวันไหนวันหยุด
งานมัน
แต่มันก็จะได้เงินเดือนเต็มๆแต่พนักงานประจำก็ต้องถูกหักหกร้อยห้าสิบไป ถ้าเดี๋ยวอนาคตถ้างานมากขึ้นเรื่อยๆก็จะสงสารให้มากขึ้นสองเรื่อง สงสารสองกว่าสองนาทีให้ทำงาน เช้า เพราะว่าฝั่ง เนี่ยคือมองว่าที่สตูอ่ะจะเก็บไว้แค่สองถึงสามเรื่องสมมติเข้ามาใช่ไหมอย่างน้อยอ่ะสามเรื่องให้น้องๆมันได้ทำ
อืมให้บริษัทเราได้เลี้ยงเข้าใจไหมบริษัทให้เราได้ไปต่อ
สองถึงสามเรื่อง ใช่ จากนั้นก็จะกระจายออกเช่นถ้างานไหนที่ไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็จะมองเป็นเคาน์เตอร์สองก็สองว่างเสาร์อาทิตย์ เอ่อ
จริงๆวันธรรมดามันก็ว่างก็ว่างอ่ะ
ไม่ เสาร์อาทิตย์ไม่ส่งไงถ้าวันธรรมดาส่ง
อ่า
อย่างล่าสุดเนี่ยมิกพฤหัสศุกร์เนี่ยโอเคมิกได้
สอบไม่มีไม่ค่อยได้มีสอน
โอ้ ก็ ดิวดิวอยู่พยายามดิว ทั้งเมะทั้งซีรีส์ทั้งอะไรให้มากขึ้น
ที่แบ่งๆกัน
อืม เพราะตอนเนี้ยคนที่ mix จริงๆอ่ะก็จะมีแค่สองกับพี่แอร์ สองคนที่ไว้ใจให้ mix ได้ที่เหลือไม่ว่ะ
ไม่กล้าปล่อยเนาะเราเสียชื่อ
เออ เออ
แล้วอีกอย่างถ้าเรามานั่งสอนอีก
ไม่ไหวอ่ะ
เสียเวลาอีก
เออ
เข้าใจ ยังมียังมีงานแพ็คสามยังมีงานแพ็คบอกเลยดีใจไม่งั้นมันจะซึมเศร้าอยู่บ้าน
จริงเหรอน่าสงสาร น้องขยันมากเลยนะเมื่อวาน
ไม่หรอก มันก็ต้องขยันแหละมันเหมือนมันกดดันที่บ้านว่าคือตัวสามมันไม่ชอบทำงานที่แบบ มันมันไม่สามารถเขาเรียกอะไรรับแรงกดดันอะไรได้มันเป็นแบบนึกออกปะ
นึกออก
เออก็เลยแบบก็เลยบอกว่าก็หางานที่แบบว่า ทำด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
ดีดี
มีงานแพ็คมาก็ยังดี
ถ้ารู้อย่างเงี้ยจะได้กล้าปล่อยให้มากขึ้นเพราะว่ากลัวว่าน้องมันจะมีอะไรหรือเปล่าไงคือไม่กล้าถามไม่เจอ
ปล่อยได้ปล่อยได้ ปล่อยได้ปล่อยได้ นี่ตอนแรกบอกให้มันมาให้มันมาคุยกับแพ็คเลยอะไรอย่างเงี้ย
มาได้ไม่กัด